เป็นทหาร นำดีก็ย่อมจะตามดี เรือสองลำนี้ครับจึงเปรียบเสมือนเป็นเรือที่มีความสำคัญต่อเรือพยุหยาตราทางชลมารคทั้ง50กว่าลำครับ ส่วนเรือที่ขนาบข้างตามมาทั้งซ้ายขวาของแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคนะครับ ก็ประกอบด้วยเรือดั้งและเรือแซงครับ เรือดั้งและเรือแซงมีความแตกต่างกันออกไปนะครับ ตัวเรือภายนอก จะทาสีดำครับ แต่ส่วนด้านในจะทาเป็นสีแดงครับ กำลังพลฝีพายนอกเหนือจะเป็นฝีพายแล้วนะครับ ยังมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป นะครับ ไม่ว่าจะเป็น พลสัญญาณ คุณผู้ชมเห็นนะครับอยู่บริเวณหัวเรือ ยืนเด่นเป็นสง่านะครับ ใช้ธง เป็นผืนสีแดงนะครับ ตรงกลางสีขาว เรียกว่าพลสัญญาณครับพลสัญญาณนี้นะครับจะให้สัญญาณ ให้เรือไปทางซ้ายหรือทางขวานะครับ คอยกำหนดและบ่งบอกให้กับในเรือครับได้มีการสั่งการอีกครั้งหนึ่ง ในเรือก็มีหน้าที่ในการกำหนดทิศทางนะครับให้เรือนั้นอยู่ในกระบวนได้อย่างงดงาม และก็สิ่งสำคัญต่อมาครับ ในท้ายครับคุณผู้ชมครับ ในท้ายก็จะเป็นบุคคลที่ทำหน้าที่คอยรับคำสั่งนะครับ คอยรับคำสั่งจากในเรืออีกครั้งหนึ่ง ให้เรืออยู่ในทิศทางที่กำหนดนะครับ แล้วก็อยู่ในกระบวนเรือที่มีความงดงามครับคุณผู้ชม เรือพระที่นั่งอนันตนาคราชนะครับ ลำปัจจุบันนั้นสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่6ครับ แล้วเสร็จในสมัยรัชกาลที่7เรือครุฑเหินเห็ดนะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นกันอยู่เป็นเรือรูปสัตว์ในประเภทเรือเหล่าแสนยากร โขนเรือเป็นรูปครุฑยุดนาคมีกายเป็นสีแดงครับ หัวเรือมีช่องสำหรับติดตั้งปืนใหญ่1กระบอกเช่นเดียวกันนะครับถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่1ครับ แล้วก็มีการบูรณะใหม่อีกครั้งในรัชกาลที่9ครับ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ มีการพูดถึงตั้งแต่ในสมัยกรุงสุโขทัยแล้วก็ในสมัยกรุงศรีอยุธยาครับ ในสมัยกรุงศรีอยุธยามีการพูดถึงเรือพระที่นั่งลำนี้นะครับเป็นบทเห่เรือ ไว้เป็นบทอาขยานในสมัยเรียนด้วยครับคุณผู้ชม และเรือสองลำตามมาขนาบข้างนี้นะครับ หลังของเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นั่นคือเรือเอกชัยเหินหาวและเอกชัยเหลาทองครับ เรือสองลำนี้นะครับเป็นเรือชักลากครับ ของขบวนเรือ มีการ ลงรักปิดทองตลอดทั้งลำเรือ งดงามเช่นเดียวกันครับ และเรือที่ท่านผู้ชมติดตามรับชมอยู่นะครับ ท้องเรือเป็นสีชมพู หลายคนคงสันนิษฐานได้นะครับ ท้องเรือเป็นสีชมพู สีชมพูเป็นสีประจำพระองค์ของรัชกาลที่ 5 นะครับ เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ครับ อเนกชาติภุชงค์นะครับ เปรียบเสมือนเป็นพญานาคตัวเล็กๆคดเคี้ยวเลี้ยวลดนะครับ ตลอดทั้งลำเรือครับคุณผู้ชม มีการสอบถามจากกรมศิลปากรนะครับ ได้มีการพูดคุยกับสำนักช่าง10 หมู่ของกรมศิลปากร ได้สอบถามว่าเรือพระที่นั่งลำไหนที่มีการบูรณะ แล้วก็มีการ ก่อสร้างเรือได้ยากที่สุดนะครับ สำนักช่าง10 หมู่กรมศิลปากรตอบเป็นเสียงเดียวกันครับว่าเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์นะครับ เรือพระที่นั่งลำนี้ มีการประดับตกแต่งยากที่สุดครับคุณผู้ชมครับ เพราะอะไรฮะ เพราะเราจะเห็นว่าเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ลำนี้นะครับ จะมีการแกะสลัก ตลอดทั้งลำเรือครับ เรือพระที่นั่งลำอื่นๆจะมีเพียงแค่หัวเรือและท้ายเรือนะครับ แล้วก็จะมีการลงรักปิดทองในขนาบข้างนะครับ ตลอดลำ แต่สำหรับเรือเอกเนกชาติภุชงค์นี้นะครับ เป็นเรือที่มีการแกะสลักตลอดทั้งลำเรือครับ จึงมีความงดงามและก็มีความละเอียดละออมากกว่าเรือพระที่นั่งลำอื่นๆครับ และตามมานะครับ หลายคนเห็นแล้วก็คงจะรู้สึกนึกถึงพระองค์ครับ เป็นเรือพระที่นั่งที่กองทัพเรือรวมถึงรัฐบาลกรมศิลปากรได้มีการจัดสร้างเรือพระที่นั่งลำนี้ ถวายให้กับพระองค์ครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคนะครับ เราได้มีการจัดขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 1 ไล่ลงมาของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ แต่ก็ได้มีการหยุดชะงักกันออกไป จนครั้งในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็ได้มีการรื้อฟื้นขบวนเรือพระราชพิธีนี้ให้เกิดขึ้นอีกนะครับ แต่สำหรับในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรายังไม่มีเรือพระที่นั่งประจำพระองค์ ทางกองทัพเรือของเราก็ได้มีการจัดสร้างเรือพระที่นั่งลำนี้ถวายครับ เรือพระที่นั่งลำนี้จึงมีความแตกต่างจากเรือพระที่นั่งลำอื่นๆครับ เพราะเรือพระที่นั่งลำนี้จะมีชื่อห้อยท้ายว่าเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 ต่อท้ายด้วยนะครับ เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณนะครับ มีมาตั้งแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วนะครับ หัวเรือนะครับของในสมัยกรุงศรีอยุธยายังคงอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะถูกนะครับในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ไปแล้วบ้างนะครับ แต่หัวเรือพระที่นั่งนะครับนารายณ์ทรงสุบรรณลำนี้มีการจัดสร้างขึ้นใหม่ ถวายให้กับพระองค์นะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรา เห็นแล้วก็รู้สึกงดงาม แล้วก็ รู้สึกภาคภูมิใจ หลายๆ คนเห็นเรือพระที่นั่งลำนี้ก็คิดถึงพระองค์ครับ ผมเชื่อว่าคนไทยที่ติดตามรับชมเราอยู่ก็คงจะรู้สึกเช่นเดียวกันกับเรานะครับ พนักงานเห่นะครับ ได้เห่เรือเป็นบทสุดท้ายนะครับที่เรียกว่าชลวะเห่ ให้สัญญาณ บ่งบอกความหมายว่า เรือพระที่นั่งนะครับ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ ใกล้ เข้าสู่ ท่าเทียบเรือวัดอรุณครับ ซึ่งในวันจริงนะครับในวันที่ 27 ตุลาคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ จะประทับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับและจะเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินณพระอุโบสถวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานครครับ